เฮ้ยมีทอร์นาโดระวัง นั่นปลาวาฬหรืออะไรเนี่ยเครื่องบินหรือปลาวาฬ
ไม่รู้เหมือนกัน ใส่โทโด ทางตันครับ
เฮ้ย พี่นุ๊ก
เอ็นมายังไงเนี่ย
ขออยู่หลังโคโรนาก่อนแล้วกัน
หืม
เดินเข้ามาในลิฟต์เฉย สวัสดีครับมาพบกับพี่นูปและพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel นะครับก่อนรับชมคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ครับ
สวัสดีครับพี่นุ๊ก
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกมกันพี่ส้มจุกซึ่งเป็นเกมแนวลิฟต์ครับ เราไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้นะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปแนวนี้ เกมลิฟต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาใครที่กลัวลิฟต์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้นี่มันคือใคร
I don't know
นี่อ่ะโคโรนา
โคโรนา 97เฮ้ย NPC แน่เลยเข็นมันเข้าลิฟต์ได้ไหม
เนี่ยคุณ ไป เขียนดิเขียนดิเอาดิ ไป
ไปเข้าลิฟต์ด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปไปเข้าแล้ว
เฮ้ย
เออ
เข้ามาได้จริงๆเข้ามาได้จริงๆนะคือคนที่กลัวลิฟต์เนี่ย
เฮ้ย
คือเวลาขึ้นลิฟต์แล้ว เวลาลิฟต์เปิดเนี่ยก็จะกลัวนะว่าเฮ้ยเปิดมาแล้วมันจะใช่ชั้นที่เราปากไปไหมหรือว่าตึกมี
อ้าวคนแดนอ้าว
เออ
โถ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เขียวๆนี่คนหรืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้นี่มันจะอ้วกใส่เราระวังระวังระวัง
อ่ะ
โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนนะแต่ว่าไอ้นี่เอาไป7 อันเลยนะไอ้เนี่ยชอบเหรออยู่ได้ชอบอ้วกเหรอ คือได้
<laughs>
จริงดิ ชอบจริงดิ เออ
เต็มตัวเลย เรื่องคือเราได้ลุ้นครับทุกครั้งที่ลิฟต์เปิดมาเราจะได้เจออะไรแค่นั้นเอง
เออ โอ้โหดูเพลงเนี่ยมันนะเนี่ยเพลงเนี่ย น้องสาว น้องสาว น้องสาวโปเกมอนน้องสาว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย คนในลิฟต์โดนคัดเลือกไปหนึ่งคนนะ เอ้า
อยากไปอ่ะอยากไป ไปคน
แล้วยังไงต่อ เอ้าสู้กัน แล้วยังไงต่อเนี่ย
เป็นทุกคน
พ่นไฟอีกเอ้า เกมโปเกมอนเหรอ
ไม่รู้เห็นตาโปเกมอน
โอ้โหเป็นรูปไข่โปเกมอนนะสนามประลองเนี่ย ปึ๊บ อุ้ยตาย เพื่อนเราที่อยู่ในลิฟต์ตายไปเรียบร้อยอ้าวเนี่ยมันเกิดไปแล้ว
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
จบไปได้แล้วหนึ่งชั้น คลาสสิกครับเราก็มาลุ้น
ตุ้ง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 
เฮ้ย
เล่นด้วยเล่นทุกคนครับ
ทำไมลิฟต์ไม่เปิด เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมันหนีบมาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราไปอยู่ไอ้ตรงนี้ดีกว่ามันน่าจะบีบตรงนี้ไม่ได้มันบึก โอ้โหเฮ้ย
เหยียบหัวน้อง ฮัลโหลน้องสาว
โอ้โหถ้าเกิดว่าเราเจอลิฟต์แบบนี้จริงๆเราหลอนนะ
สาว น้องสาว
อ้าย
โอ้ ยโอ้ยโอ้
โอ้ย
ย อิส
<laughs> แบน
แบลจา
<laughs> โอเคครับผ่านไปอีกหนึ่งชั้นนะเนี่ย
ผ่านแล้วเหรอเนี่ย
เออผ่านแล้ว นี่ทำไมแลบลิ้นอย่างนี้น้องคนนี้หน้าตา
เออ น้องเขาไม่แลบลิ้นเขาอมจุกจุบอยู
อ๋อชุบปะ ชุบปะจุบ
่
อ่ะ
ดูดูดู
แต่
เนี่ย เหรอเทส
ใกล้ละใกล้ชั้นละ
เลอ
ปิ้ง ออกมาได้ไหมเฮ้ยออกได้ออกได้
ครับไปดิครับ
เฮ้ยมีทอร์นาโดระวัง นั่นปลาวาฬหรืออะไรเนี่ยเครื่องบินหรือปลาวาฬ
ไม่รู้เหมือนกัน ใส่โทโดโอ้โหหลุดพ้นไปได้
เฮ้ยมันคือปลาวาฬมันคือปลาวาฬ
ปาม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 เหรอ
เออเราเข้าไปในปากมันดีกว่า เอ้า
ไปดิไอ้เข้าไม่ได้ไอ้นี่ปีนขึ้นนี่เอ๊ะปะชับชับปะชับอ้าวติดหัว
เฮ้ย นี่ไงเข้ามาแล้วนี่ปลาวาฬฟันหักด้วย
เออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดนครับโดนครับ
ตาย ตายตัวแตก
ตาย
เฮ้ย ไม่ไหววิ่งเข้าลิฟต์ใหม่ ปิ้ง
เอ้ยรอด้วยโอ้ไม่รอกันเลย
เออเจอกันแล้วเจอกันอยู่ดียังอยู่ฉากเดิมอยู่นะ ยังไม่จบอีกนะโอ้โหทอร์นาโดตอนนี้พี่โน้ตคงไม่วิ่งออกไปดูนะเมื่อกี้ตัวแตก ไปอยู่ในปากปลานะครับตาย
โอ้
โอเคก็มาลุ้นกันต่อครับว่าด่านต่อไปจะเป็นอะไรเอ๊ะ รอบนี้ไม่มีเพลง เฮ้ย
ไปดิครับ
เฮ้ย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 
ไปดิครับ คนแรกไปก่อนได้เปรียบ ซ้ายหรือขวา
เฮ้ยน่ากลัว
ซ้ายดิครับ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ขวาครับ ซ้ายครับ ทางตันครับ
เฮ้ย
ทางตันใครตามมา <laughs> ใครตามมา
สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยอย่างนี้ กลับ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 
ตาม ตามมาทำไม
กลับ
กลับทำไมดีกว่าไปต่อ
ไม่ไปแล้ว
ไปต่อโอ้ยนี่ไง
เฮ้ย
รอดผมรอด
ดูนะดูนะ เกิดอะไรขึ้นมาแล้วนั่นไงเห็นไหม
ไปต่อ
มาแล้ว เฮ้ย
ก็มาดิก็มาดิครับ
เฮ้ย เฮ้
ก็มาดิครับ
ย
ก็มาดิครับโอ้โหน่ากลัวว่ะ
เออน่ากลัวนะชั้นเนี้ย
โอ้เพลงนี้เพราะอะ
เปิดครับ ออกไปได้ไหม
ตามออกไม่ได้
อันนี้อยู่ใน
เป็นด้วย
ฮาวายเหรอมีสระว่ายน้ำใหญ่ๆโอ้สวยสวยสวย
ฮาวายหรือภูเก็ต
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ้าวไอ้นั่นมายังไงเนี่ย
เอา พี่นุ๊ก
ไอ้นั่นมายังไงเนี่ย
ขออยู่หลังโคโรนาก่อนแล้วกัน
หือ
เดินเดินเข้ามาในลิฟต์เฉย คือมาอยู่กับเราด้วยเลยเหรอ อันนี้คือจอดรับเขาเหรอ เอางั้นเลยนะ
จอดรับ
ขอ
ใช้คำว่าจอดรับอ่ะ
อ่ะ ดันดมก้นดัน อ่ะโอ้โหดู
อ้าว
เฮ้ยออกได้เปล่า
อ้าว
เฮ้ยนี่คนนี้ก็มาขึ้นลิฟต์เหมือนกันนะ
ไป
คนนี้ก็มาขึ้นลิฟต์เหมือนกัน The Big อะไรอ่ะ The Big Cheese โอ้โหคราวนี้เลยกลายเป็นมีคนมาขึ้นลิฟต์เยอะขึ้นนะ ลิฟต์เราจะจุน้ำหนักได้กี่คนเนี่ย อุ้ย นี่ไงเกิดอะไรขึ้นอ๋อเขาเต้นเต้น ดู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  ไอ้ยะ โอ้โห นี่แบ็คพิงค์มาเนี่ย
โอ้โหไม่ต้อง ดูเขาดิ
เอาบ้างเอาบ้าง <laughs> โอ้โหกำลังมันเลยแหม่ หมดละ ต่อมาครับไปลุ้นกันต่อว่าชั้นต่อไปจะเจออะไรโอ้โหตกลง ที่เรามาลิฟต์อะไรเนี่ยได้ลุ้นทุกชั้นเลยนะว่ามันมีอะไรตลกตลกแปลกๆให้ดูตลอด
โอ้ พี่นุ๊กเป็นกดสามารถกดคิดเป็นไฮคนอื่นๆได้ด้วยนี่นะ
จริงเหรอ
อืมกดตรงรูปเฟืองอะ
อ๋อ
ไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็น NPC หมดเลยนะเนี่ย
อ๋อ เฮ้ย คืออะไรนี่ เขาจะเข้ามาที่ลิฟต์ด้วยใช่ไหมคนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะปกติจะเข้ามาด้วยนะ
มาขึ้น ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาแล้ว
นะ
โอ้โห นี่แบบจะขึ้นลิฟต์ไม่มีวิธีรีตองเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไอ้ที่เห็นนี่ NPC ล้วนๆเลย
ใช่
<laughs> มีนี่เนี่ยเพื่อนเนี่ยคนนึงเนี่ย ยูไดเนี่ย
ไม่มี
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่อยู่ได้ใช่
ยูไดนี่น่าจะคนนะ
คือมันเป็นเหมือนเกมวัดความอดทนเหมือนกันนะ
อืมนั่นแหละมันก็เพลิน
ใครจะทนเล่นได้นานแค่ไหนเพราะอ้าวอะไรเนี่ย
ๆเฮ้ย
มันช่างจ้าเสียเหลือเกิน
นี่
มันจ้าซะเหลือเกิน
แล้วนี่ใครมายืนหลังลิฟต์เนี่ย เนี่ย
เออ
ดูหน้าตาเขาสิ
จ้าเหลือเกินถือไอติมด้วย
เฮ้ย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 
เอาตาย
โอ้พี่นุ้ยยืนในตำแหน่งที่แบบ อุ้ย
รถไฟ
อุ้ย คือพี่นุ้ยยืนในตำแหน่งที่ไม่โดนพอดีเลยเมื่อกี้ก็เลยรอดตายอ่ะ
ไปเข้าไปอีกรอบ
อ๋อ
ไปอยู่ได้อยู่ได้จริงด้วยมีก็ได้
<laughs>
ไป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  ไป
เฮ้ยนี่ห้องน้ำไป
ไป แล้วออกก่อนดันออกก่อน
เดี๋ยวพี่นุ
ออกไปสิ
ลงไป
ออกไปสิออกไป ออกไป ออกไปออกไปออกแล้วออกไป
เร็ว เร็วเร็วต้องการอีกคนนึงต้องการอีกคนนึง
ออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปก่อน ดันออกไปก่อน ดัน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 ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลา
มา
มันจะไปไงอ่ะ
ต้องกระโดดดันต้องวิ่งดันมาโดดดันนี้
ไม่วิ่งแล้วลงอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่เอาละนี่ลงอย่างนี้แหละ ตก จำ ลงมาในโคกเรียบร้อยฮะ โอเค เอ้า
คน
ไปหมดเลย
สองคนละ
เอ้ากลับมาเฉย
โอ้โห
โอ้โหเวลาขึ้นลิฟต์แน่นๆได้ยืนแบบนี้เลยนะเนี่ย
ไปอ่ะ ดันอีก
เฮ้ยนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โห
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหลุดออกนอกโลกไปเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
อ้าว
หาเหลี่ยม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วลูกจ๋า กลับมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลงไปสองรอบแล้วนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้รับประทานผมหรอกเอ้ย
โอ้ โหเล่นเอาอ้วกจะอ้วก มาชั้นต่อไป
อ๋อฮะอ๋อฮะ อ๋อฮะอ๋อฮะ
เอาอีกสัก 2-3 ชั้นแล้วกันก่อนจะจบคลิปนี้ จะได้เจออะไรแปลกๆมันๆบ้าง โอ้ยแย่
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อ๋อย โอ้
เออ
โอ้ยเลี้ยหลบทัน
ดีที่มันไม่เอาเราไปด้วยเมื่อกี้นะเราอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่ใช่ทางผ่านมันพอดี อุ้ย เหมือนเข้าไปเล่นได้ป่ะเนี่ย ไม่ได้แฮะ คืออะไรอ่ะ
เราจะไปหาหมาข้างหน้าเหรอ
เออเอาทำอะไรหมา หรือยังไง มีเหมือนหมากระดาษอ้าว
ไม่รู้อะมาแล้ว
3 คนพอดีเลย แล้วไงฮะสกอร์ 0อ้าวเริ่ม
เริ่มยังไงอ่ะ
ไม่รู้ยังไงอ่ะ กำลังคิดอยู่ว่าเขาจะให้เราทำอะไร
เหลือง
เขียวเขียวเขียว
เหลือง
เขียว
เหลือง
ให้เรากดเขียวเสร็จเขียวแล้วก็ไปเหลือง
เขียว น้ำเงิน แดง
แดง
เหลือง
น้ำเงิน
แดง
เขียว
เหลืองเขียว
เขียว เขียว
เหลือง เขียว คืออะไรวะ
อ่ะ
งงแท้แล้วอ่ะ
แล้วไง แล้วไงอ่ะเราชนะแล้วได้อะไรขึ้น เฮ้ย
บอกผมหน่อยสิน้องหมา What need
มันเจ๋งตรงมันมีมินิเกมทุกชั้น
โอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
One step out the elevator, we will literally
ดูดิเขาจะบอกว่าใคร
explode your oofing head. We are not here to mess around. We are here to catch a criminal.
อ้าว
Has anyone seen this person? That's them. You are now under our custody. We will make sure you never see a loved one or feel loved ever again in your life.
ออกไปแล้วไปแล้ว โจรโรคจิต
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้มันเป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยยืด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 
ทางช้างเผือกแมคโคร
ยืดยืดลิฟต์ยืด เอ้ยหาที่เกาะหาที่เกาะเร็วเรากำลังโดนหลุมดำดูดอู้
โคนอับ
หาที่เกาะด้วยเอือบ
โคนอับ เฮ
อ้าว จบแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยมีเพื่อนใหม่เข้ามา เข้ามาอีก2 คน3 คนโอ้เข้ามาหลายคนแล้วแฮะ เออ เกมนี้มีคนเล่นเรื่อยๆนะเข้ามาเรื่อยๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกชั้นหนึ่ง
ได้สาม ได้38แล้ว เออซื้ออะไรดี
นะมีเหรียญตั้ง 38 ด้วยเหรอ
ซื้อแดนซ์เหรอซื้อแดนซ์เหรอซื้อ costume เหรอ เอา dance หรือ costume ดีเอา costume มา costume
เฮ้ย
อุ้ยไม่ใช่แล้ว
พี่นุจะพยายามชูดบาส
แอดซองได้ด้วยนะเนี่ย
โอ้โห ชูดยังไงมันลง
นี่ไงนี่ไง
อ้าวเพื่อ <laughs> โอเคก็จบกันไปเท่านี้ดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะพี่ส้มจุก
ตุมตุมตุม ตุม ตุมตุม ตุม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  มา
เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้เราก็มาเล่นให้ดูสำหรับเกม The Normal Elevator นะครับแล้ว ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูพี่ส้มจุกก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ